สวัสดีครับผู้ชม สถานการณ์ย่อมจะสร้างวีรบุรุษ สถานการณ์ย่อมจะสร้างผู้นำ แต่ในเมื่อม็อบนี้ เมื่อม็อบนี้มันมีผู้นำอยู่แล้ว มันจะสร้างภาวะผู้นำขึ้นมาได้อย่างไร แล้วมันจะก่อเกิดวีรบุรุษขึ้นมาได้อย่างไร เมื่อม็อบนี้มีผู้นำอยู่แล้ว แต่เป็นผู้นำที่ขี้ขลาด ไม่กล้าสู้ซึ่งหน้า ไม่กล้าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงอย่างเป็นทางการ ไม่กล้าออกหน้าอย่างสง่าผ่าเผย กลับซุกตัวเองอยู่ในถังส้วม แอบโผล่หน้ามาทำลับๆล่อๆเพื่อสั่งการ อย่างนี้หรือภาวะผู้นำอย่างนี้หรือคือผู้นำ อย่างนี้หรือคือวีรบุรุษที่จะนำพาชาติบ้านเมือง ผู้ที่ทำลับๆล่อๆไม่กล้าเปิดเผย คนแบบนี้หรือ ที่เราจะไว้วางใจ ที่เราจะคบหาสมาคมด้วย จนถึงยอมรับให้มาเป็นผู้นำของเราเมื่อมาถึงว่าต้องเปิดทางเจรจา ลุงจะถามว่า แล้วเจรจากับใคร ในเมื่อคนพวกนั้น คนเหล่านั้นไม่กล้าที่จะเป็นผู้นำ แล้วจะเจรจากับใคร ใครจะมาเป็นผู้นำในการเจรจา ผู้ที่จะมาเจรจา มาในฐานะใด เป็นผู้นำ เป็นตัวแทน หรือเป็นขี้ข้า ในเมื่อมันไม่ชัดเจน ก็ป่วยการป่วยการที่เราจะไปเล่นเกมกับคนพวกนี้ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันเป็นเพียงการต่อยอดให้พวกนี้ได้เล่นเกมกันต่อไปเท่านั้นเอง ต้องไม่ลืมนะครับว่า ต้องไม่ลืมนะครับว่า สมัยนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็มีการเจรจามาแล้ว ทำกันสองวันที่กองทัพไทย กองเชียร์คุณอภิสิทธิ์ ตบมือกันเกลียวกราว นิยมชมชอบ อภิสิทธิ์เจ๋งอภิสิทธิ์ยอด ยังจำกันได้ไหมครับ อภิสิทธิ์เจ๋งอภิสิทธิ์ยอด แล้วอภิสิทธิ์ได้อะไรจากโต๊ะเจรจาตรงนั้นในวันนั้น ไม่มีเลย ไม่มีอะไรกลับมาเลย แต่กลับกัน ต้องเสียท่า ต้องเสียเชิง กลับไปตกปากรับคำยุบสภา ผูกมัดตัวเอง นั่นเพราะอะไร อภิสิทธิ์เจ๋งอภิสิทธิ์ยอด หรือว่าอภิสิทธิ์ไม่รู้ว่า เจรจาอยู่กับใคร ไม่รู้ใครมานั่งโต๊ะเจรจาด้วย ไม่มีอำนาจ ไม่มีบารมี ไม่เป็นที่ยอมรับ คุณอภิสิทธิ์เลยไม่ได้อะไรกลับมาเลย กลับมามือเปล่า แถมยังเสียเขาอีก ไม่ได้ติเตียน ไม่ได้กล่าวหาว่าร้าย แต่อยากเตือนสติ อยากเตือนสติคนที่บอกว่าต้องเจรจาต้องเจรจา มันก็ต้องรู้ว่าจะเจรจากับใคร ใครเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ แล้วจะเจรจาในหัวข้ออะไร เอาให้มันชัดๆอย่าคลุมเครือ และก็หมกเม็ดแอบแฝงสิ่งที่ตนเองต้องการเอาไว้ อย่างนั้น ผู้ที่ไปเจรจาด้วย ไม่ได้อะไรกลับมา มันก็ไม่ต่างกับที่คุณอภิสิทธิ์เคยทำ ลุงจึงอยากให้จดจำ ให้ระลึกถึง ให้นึกถึง ว่าเราผิดพลาดมาแล้ว เอาความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียน ไม่ใช่ผิดซ้ำผิดซาก อย่างที่ลุงบอกไปแล้ว สถานการณ์ย่อมเกิดผู้นำ ย่อมก่อเกิดวีรบุรุษ นั่นมันเป็นธรรมชาติ มันไม่มีหรอก ที่คนรวมตัวกันอย่างมีแบบแผน ขยับขัดเคลื่อนอย่างมีแผนการ แล้วมาบอกว่า ต่างคนต่างทำไม่มีใครเป็นผู้นำ เอาทฤษฎีไหนมารองรับ มันไม่มี ไม่มีตำราไหนเขาบอก มันต้องมีผู้นำ อย่ามาตาหลอครับลุง ลุงไม่เชื่อหรอกครับ เอาเป็นว่าสถานการณ์ในขณะนี้ณเวลานี้ มันเป็นสถานการณ์ที่คนไทยจะได้ดื่มด่ำกับความสุข ความสุขที่คนพวกนี้บอกว่า ประชาชนเป็น ผู้มีอำนาจ ประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจ และพวกนี้ก็ต่างไปเดินทางให้ความเคารพประชาชนผู้มีอำนาจผู้ทรงอำนาจ เขาเดินทางไป ทุกแยก เดินทางไปถึงบ้าน และคงจะ หมุนเวียนกันเดินทาง เพื่อไปให้ความสุขกับผู้มีอำนาจนั่นคือประชาชน เขาคงทำถึงทุกบ้านทุกแยก ซึ่งลุงก็ไม่รู้ว่า มีกำหนดการตรงไหนอย่างไร ก็เฝ้าคอยกันเอาเองแล้วกันว่า วันไหนเวลาไหน ที่คนพวกนั้น จะเดินทางไปมอบความสุข ไปมอบความเคารพ ประชาชนผู้มีอำนาจถึงสี่แยก ถึงหน้าบ้านของพวกท่านก็คอยกัน ต่อไปนี้ ประชาชนผู้มีอำนาจ คงจะได้รับมอบความสุข กันทั่วหน้าทุกคน ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับความสุขนั้น ประชาชนผู้มีอำนาจ ที่ยังไม่ได้รับความสุขนั้น ก็คอยไปสักนิด ลุงเชื่อว่า เขาเดินทางไปมอบ ให้กับพวกท่านถึงแยกถึงบ้าน พร้อมหน้าพร้อมตาทุกคน และนี่ก็เป็นเพียง การให้ความเคารพ การให้ความสุขกับผู้มีอำนาจให้ความสุขกับประชาชนเจ้าของอำนาจ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ต่อไป เขาคงจะมอบให้ยิ่งกว่านี้ ก็คอยติดตามก็แล้วกัน ในเมื่อเห็นว่านั่นมันคือความสุขของประชาชนผู้มีอำนาจ ที่คนพวกนี้มันเดินทางไปมอบให้ถึงบ้าน ให้ถึงแยกหน้าบ้านของพวกท่าน ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี ที่ไม่ต้องไปดิ้นรนหาความสุขนอกบ้าน มันมาถึงบ้าน ถึงแยก ถึงเส้นทางที่ท่านเดินทาง แต่ก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจ ถ้าพวกนี้เดินทางไปมอบความสุขให้ อย่าตื่นเต้นตกใจถึงกับ ถ่ายหนักถ่ายเบากันในรถ หากมันจะตื่นเต้นถึงขนาดนั้น ลุงก็ต้องบอกว่า อดทน อดทนต่อกลิ่นที่มันอบอวลอยู่ในรถ ของท่านก็แล้วกัน เอาล่ะ เอาล่ะ ในเมื่อคนพวกนั้นเขาเดินทางไปมอบความสุขให้กับประชาชนผู้มีอำนาจ ลุงก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าปิติยินดี ต่อไปนี้ ต่อไปนี้ รัฐบาลไม่ต้องเข้าไปยุ่ง ไม่ต้องเข้าไปขัดจังหวะเข้าไปขัดขวางความสุขของประชาชนผู้มีอำนาจ รัฐบาลไม่ใช่ผู้มีอำนาจ เพราะฉะนั้น รัฐบาลจึงต้องคอยฟังคำสั่งจากประชาชน ก็คอยดูสัญญาณว่าประชาชนเขาเป็นอย่างไรเขาต้องการอะไร ลุงเชื่อว่าอีกไม่นาน ไม่นานประชาชนที่ดื่มด่ำกับความสุขที่คนพวกนี้มันเดินทางไปมอบให้นั้น ประชาชนก็คง อิ่มเอม จนเลี่ยนจนสะอิดสะเอียน ลุงว่าเมื่อถึงเวลานั้นถึงตอนนั้น ประชาชนก็เบื่อหน่ายความสุขที่คนพวกนี้ไปมอบให้ ถึงเวลานั้นประชาชนจะออกมาแสดงอาการเองออกมาสั่งการเองว่า ช่วยไล่ไปที สะอิดสะเอียนเต็มที นั่นแหละ ถึงตอนนั้นแหละถึงเวลานั้นแหละ คอยให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจ ได้แสดงออกได้สั่งการ รัฐบาลถึงค่อยขยับก็ไม่สาย แต่อย่า อย่าเข้าไปขัดจังหวะ อย่าเข้าไปขัดความสุขของประชาชนผู้มีอำนาจ มันก็เหมือนกับ ผลไม้ ผลไม้ที่ยังไม่แก่ ไม่จัดพอที่จะเก็บมา เก็บมามันก็เน่ามันก็เสียใช้การไม่ได้ มันก็เหมือนกัน ตอนนี้ประชาชนเขากำลังมีความสุข ก็อย่าเข้าไปยุ่งอย่าเข้าไปแทรก อยู่เฉยๆรออย่างเดียว รัฐบาลจึงไม่ต้องรีบร้อน รออย่างเดียว เฝ้าจับตามองคนพวกนี้ให้ดีๆก็พอ อย่าเผลอ จับตาจ้องมองคนพวกนี้ไว้ดีๆ คนพวกนี้ มีความเชี่ยวชาญและเก่งในเรื่องการสาดสีป้ายสี ระวัง อย่าเข้าไปยุ่ง สุ่มสี่สุ่มห้าก็โดนสาดสีโดนป้ายสี เลอะเทอะเปื้อเปื้อนยากที่จะ ยากที่จะทำความสะอาด อีกไม่กี่วัน ลุงเชื่อว่าอีกไม่กี่วัน ประชาชนผู้ทรงอำนาจ ก็จะสะอิดสะเอียน เบื่อหน่ายกับความสุขที่คนพวกนี้เดินทางไปมอบให้ ในที่สุดประชาชนผู้ทรงอำนาจก็จะรู้ว่าแท้จริงแล้วคนพวกนี้นำความทุกข์มาให้กับพวกตน แท้จริงแล้วคนพวกนี้จะมาเกาะกินเอากับประชาชน ไม่ใช่มาให้ความสุขไม่ใช่มาแสดงความเคารพต่อประชาชนแต่อย่างใด แต่มันต้องการผลประโยชน์จากประชาชน เมื่อประชาชนรู้ทัน คนพวกนี้คนพวกนี้ก็จะจนตรอก ทุรนทุราย มันก็จะพยายาม พยายามที่จะเรียกร้องความสนใจจากประชาชนกลับคืนมาอีก มันไม่หยุด ลุงเชื่อว่าคนพวกนี้มันจะก่อเรื่องสร้างเรื่อง เพื่อดึงความสนใจของประชาชนกลับมา ด้วยการ สร้างความเข้มข้นของความสุข สร้างความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เขาต้องการทำให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และในเมื่อรัฐบาลยังนิ่งเฉยอยู่ เขาก็จะยิ่งทุรนทุราย ยิ่งก่อ ความ เดือดร้อนรำคาญมากขึ้นรุนแรงขึ้น ถึงตอนนั้นแหละ อันตราย เพราะเมื่อไม่มีใครเข้าไปจัดการไม่มีใครเข้าไปยุ่ง มันก็ต้องทำยังไงดี มันก็ต้องสร้างเรื่องขึ้นเอง สร้างเรื่องยังไง มันก็ต้องหาเหยื่อ เหยื่อที่ดี เหยื่อที่พวกนี้ทนุถนอมมาอย่างดีก็คือ นักเรียน นิสิตนักศึกษา นั่นคือ เหยื่อที่พวกนี้ต้องการ ก็เฝ้าจับตามองกันให้ดีๆเมื่อมีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเกิดความสูญเสียกับคนพวกนี้ นั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการ นั่นแหละเขาจะสาดสี เขาจะป้ายสีว่าเป็นรัฐบาล ก็ได้ระวังกันแล้วกัน หาทางหนีทีไล่จะดี คนพวกนี้ สาดสีป้ายสี เชี่ยวชาญมาก ภาพเด็ก นักเรียนนิสิตนักศึกษา นั่น ที่พวกนี้ต้องการนำมาใช้ ก็ไม่ต้องดูอื่นไกล เราไปดูที่ตะวันออกกลาง โดยเฉพาะที่เลบานอนนี่แหละ เลบานอนมันสู้รบกัน เวลาสู้รบกันหนักๆภาพที่ปรากฏต่อสายตาสื่อสายตาคนทั่วโลกคือภาพอะไร ภาพเด็กถูกทำร้าย นั่นเพราะอะไร เพราะเป็นภาพที่สังคมทั่วโลกเขาไม่ต้องการให้เกิดขึ้น ในเมื่อมันเกิดขึ้น พวกนี้ก็พยายาม พยายามที่จะหาภาพเหล่านี้แหละมาโชว์ชาวโลก เพื่อโจมตีเพื่อดิสเครดิตฝ่ายตรงข้าม เราจึงเห็นภาพนี้จนชินตา แต่เราไม่ค่อยสังเกต เราไม่ค่อยระหวาดระแวงสงสัย ว่าทำไมจึงเกิดภาพนี้ เพราะไม่มีใครยอมรับว่า ตนเองเอากองกำลังไปแอบซ่อนอยู่ในชุมชนชาวบ้าน คือเอาตัวเองกองกำลังตัวเองไปอยู่ หลังชาวบ้านไปอยู่หลังเด็กนั่นเอง เมื่อมีอะไรเกิดขึ้น เด็กก็รับกรรม ตัวเองก็ เอาสิ่งเหล่านั้นมาหาประโยชน์ใส่ตนเอง เห็นไหมครับ การหาประโยชน์นั้นน่ากลัว แม้นไม่มีวิญญาณ ในร่างแล้ว ร่างนั้นยัง ยังถูกคนพวกนี้มาหาประโยชน์ต่ออีก เห็นไหมครับ เยี่ยมโหดขนาดไหน อยู่ข้างหลังพวกเขาแล้ว เกิดอะไรขึ้นแล้ว ยังเอาร่างพวกเขามาหากินอีก เท่านั้นยังไม่พอ คนพวกนี้ใจไม้ไส้ระกำ ยังไปดึงวิญญาณมาหากินหาประโยชน์ได้อีก ตรงนี้ไม่ต้องดูอื่นไกลดูที่ ดูที่ เหตุการณ์ ตุลาอาถรรพ์นะ มันเกิดมาแล้วกี่ปี มันหลายสิบปี จนป่านนี้ จนป่านนี้ยังมีคนหากินอยู่กับวิญญาณของคนเดือนตุลาอีก เห็นไหมครับ ว่าเหยื่อนั้น มันเป็นเหยื่อไม่จบไม่สิ้น ตอนมีชีวิตก็เป็นเหยื่อ ร่างสูญสลายไปแล้วยังเอาวิญญาณเขามาเป็นเหยื่อ และมัน เป็นเหยื่อเขาไม่จบไม่สิ้น จนบางคนก็บอกว่า อย่าได้ไปเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ คนพวกนี้มันจะไม่ปล่อยให้ไปผุดไปเกิด มันจะฉุดรั้งวิญญาณมาหากินตลอดเวลา ลุงจึงอยากจะเตือน เตือนลูกๆหลานๆ นี่คือความจริงใจของลุง ลุงมีประสบการณ์กับม็อบมายาวนาน รู้เล่ห์เหลี่ยมรู้เท่าทันตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก รู้วิธีการว่าเขาจะต้อน ผู้คนกันอย่างไร วิธีการยังไง ซึ่งมันคลาสสิกมาก ไว้ว่างๆจะมาคุยกัน จึงอยากเตือนลูกๆหลานๆว่า ไปอยู่ในม็อบ อย่าเอาแต่สนุก อย่าเฮตามเพื่อนจนไม่ดูหน้าดูหลัง โดยเฉพาะข้างๆข้างหลัง ต้องดูไว้ดีเฝ้าระวังให้ดี รู้จักตรวจเช็คสถานการณ์ รู้จักตรวจอุณหภูมิของผู้นำ ซึ่งลูกๆหลานๆคงจะรู้ว่าใครคือผู้นำตัวจริง จับอุณหภูมิของคนพวกนั้นได้ได้ เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ความร้อนได้ที่อุณหภูมิได้ที่ พวกนี้มันจะทุรนทุราย มันไม่ได้มองหรอกว่า ลูกๆหลานๆนั้น เป็นพวกเดียวกับพวกมัน มันมองอยู่อย่างเดียวว่าลูกๆหลานๆคือเหยื่อของพวกมัน ก็ต้องเฝ้าระวังให้ดีดูให้ดี ตรงไหนที่ควรจะนั่งตรงไหนที่ควรจะเดินตรงไหนที่ควรจะใกล้ตรงไหนที่ควรจะถอยห่าง ตรงนี้ต้องรู้ ซึ่งตรงนี้ลุงเคยสอนลูกของลุงเองนี่แหละ ก็ลุงอยู่กับม็อบตลอด และลุงก็รู้ รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป บางครั้งลุงต้องเตือนลูกว่ารถคันนี้ผ่านไปเสร็จระวังมันจะยิงทันที และก็มันเป็นจริงอย่างที่ลุงบอก หลายครั้ง ลูกจึงเชื่อในเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้น ลูกลูกหลานๆต้องระวังตนเองให้ดี อย่าสนุก อย่าเพลิดเพลินจนลืม ลืมที่จะระมัดระวังตัวเอง นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ที่จะนำอันตรายมาสู่ตนเอง ส่วนรัฐบาล รัฐบาล ก็ระวังอย่างเดียวว่า คนพวกนี้มันจะสาดสีมันจะป้ายสี ต้องศึกษาให้ดี เอาไว้ง่าย อย่างการปราบม็อบเมื่อวันที่ เมื่อคืนวันที่สิบห้า ที่สยาม เห็นไหมครับ เขาสาดสียังไง แม้แต่คนเป็นถึงระดับหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็ยังไปหากินกับ ยังไปเอาภาพม็อบฮ่องกง มาเคลมในการ สลายการชุมนุมในคืนนั้น เห็นไหมครับ ว่าพวกนี้เก่งทุกระดับ เก่งมากในเรื่องการสาดสีป้ายสี แล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับที่อย่างนี้อย่างนี้ นั่นมันคือคีมตัดเหล็กขนาดใหญ่ ไม่ใช่มือนะครับ อย่ามองเป็นมือ อย่ามาสรุปว่านั่นคือมือ นั่นคือมือเปล่าๆมือของมนุษย์ไม่แข็งขนาดนั้น ไม่แข็งถึงขนาด ทำเอาตำรวจต้องเข้าไปนอนในโรงพยาบาลหลายคน นั่นไม่ใช่มือเปล่า ก็คิด อย่าเอาวาทกรรมคำว่ามือเปล่า ปราบเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่มีมือที่มีมือเปล่า อย่าหลงวาทกรรมคนพวกนี้ มีสติอยู่กับความเป็นจริง เพราะฉะนั้น รัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาล ต้องระมัดระวัง พวกนี้จะสาดสีป้ายสีแน่นอน เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็พวกนี้สร้างขึ้นมาเองแน่นอน มันเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้ ลุงก็เตือนด้วยความหวังดี ด้วยความหวังดีด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ สวัสดีครับ